ก่อนอื่นผมจะขออนุญาตอธิบาย หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับที่จะมารีโนเวทนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะนำ หน้าต่างบานเปิดหรือบางคนเรียกว่าบานกระทุ้งนะครับเอามาติดตั้งเข้ากับ กรอบไม้ซึ่งเราถอดหน้าต่างบานไม้ออกไปแล้วนั้นนะครับส่วนประกอบ ของ หน้าต่างก็จะมี ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นวงกบนะครับซึ่งวงกบตัวนี้นะครับจะมีขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับในส่วนของความกว้างนะครับ ซึ่งจะไม่ทำให้ ข้อ วงกบบานไม้นะครับนี่คือวงกบนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นกรอบบานนะครับ เป็นกรอบบานซึ่งทำหน้าที่ในการปิดเปิดนะครับทำหน้าที่ในการปิดเปิดนะครับโดยที่จะ ยึด ระหว่างวงกบกับกรอบบานด้วยบานพับนะครับปรับฝึกหรือบางท่านเรียกว่าบานพับวิโก้นะครับ ก็จะ อันนี้คือส่วนประกอบของบานหลักๆก็คือจะมีวงกบแล้วก็มีกรอบบานซึ่งทำจากอลูมิเนียมนะครับสำหรับลูกฟักก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้กระจกหรือจะเป็นวัสดุอื่นนะครับกระจกก็จะมีสีเขียวสีชาสีใสอะไรก็แล้วแต่ความพอใจของเจ้าของบ้านนะครับ ครับผม